นับย้อนกลับไปเป็นเวลากว่า 5 ทศวรรษ ที่เปรียบเสมือน 5 ก้าวของช่วงระยะเวลาในการเดินทาง ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยถือกำเนิดขึ้น ในสมัยจอมพลถนอมกิตติขจร เป็นนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลขณะนั้น ที่ได้มีแนวคิดร่วมกับหลวงสุขุมนัยประดิษฐ์ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ที่อยากจะตั้งองค์กรกีฬาขึ้นมา เพื่อดูแลและรับผิดชอบการพัฒนากีฬาของประเทศอย่างเป็นรูปธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้ง องค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย ขึ้นเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2507 โดยมีหลวงสุขุมนัยประดิษฐ์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ อสกท เป็นคนแรก พร้อมกับบทบาทในการพัฒนากีฬาสมัครเล่นของไทยในทุกๆด้าน ซึ่งรวมถึงการเตรียมความพร้อมของการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 5 ในปีพุทธศักราช 2509 ซึ่งประสบความสำเร็จไปด้วยดี จากความสำเร็จของนักกีฬาไทยในขณะนั้นทำให้คณะผู้บริหารขององค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย มีแนวคิดให้มีการแข่งขันกีฬาระหว่างจังหวัดต่างๆขึ้น เพื่อต้องการส่งเสริมให้ประชาชนได้เล่นกีฬาอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น โดยให้ชื่อว่าการแข่งขันกีฬาเขตแห่งประเทศไทย มีการแข่งขันในครั้งแรกในวันที่ 1-5 พฤศจิกายน 2510 โดยใช้สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติ เป็นสถานที่แข่งขัน 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2510 วันที่พสกนิกรปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชทรงชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเรือใบ ประเภทโอเค ในนามนักกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาแหลมทอง ครั้งที่ 4 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และทรงได้รับการทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลเหรียญทอง จากสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถท่ามกลางความปลาบปลื้มของประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ จากก้าวแรกของการก่อตั้ง อสกท จากความสำเร็จของการแข่งขันเวทีระดับโลก ประเทศไทย ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมงานด้านการกีฬาอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของวงการกีฬา สร้างสัญลักษณ์อันเป็นการให้โลกได้เห็นถึงศักยภาพความพร้อมของประเทศไทย หลังจากที่รัฐบาลได้จัดตั้ง องค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ อสกท ขึ้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2528 ได้มีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยขึ้น เพื่อจัดตั้งการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ กกท มาแทนที่พร้อมกับให้อำนาจหน้าที่ในการส่งเสริมกีฬา และควบคุมการดำเนินงานของกีฬาภายในประเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงจาก อสกท มาสู่ กกท นั้น ได้มีการประชุมหารือกันในระดับผู้บริหารที่จะมีการพัฒนากีฬาของชาติให้มีความมั่นคง และสร้างรากฐานในการพัฒนาขีดความสามารถของนักกีฬาที่อายุยังน้อย จึงมีมติให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2527 ในปีพุทธศักราช 2528 การกีฬาแห่งประเทศไทย โดยการบริหารงานของนายไพบูลย์ วัชรพันธ์ ผู้ว่าการ กกท คนแรก ได้เล็งเห็นถึงความเติบโตของกีฬาแห่งชาติในอนาคต โดยเสนอการก่อสร้างสนามกีฬาขนาดใหญ่เพื่อรองรับกีฬาในระดับนานาชาติ ภายในสนามกีฬาหัวหมาก และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 60 พรรษา ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามสนามแห่งนี้ว่า ราชมังคลากีฬาสถาน เพื่อใช้จัดการแข่งขันกีฬารายการสำคัญ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับเอเชีย จากความสำเร็จของการวางรากฐานของนักกีฬาไทย ระดับภายในประเทศแล้ว การกีฬาแห่งประเทศไทยยังคงให้การสนับสนุน ส่งเสริมให้ก้าวไปสู่เวทีระดับนานาชาติ เพื่อได้แสดงศักยภาพในเวทีโลกอย่างเต็มที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ได้มีการเปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้างระบบราชการขึ้นมาใหม่ และตั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขึ้น โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งเดิมสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ย้ายมาเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในยุคของการบูรณาการด้านการท่องเที่ยว การกีฬา และกิจกรรมสันทนาการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องไว้ด้วยกัน จากช่วงเวลาของวงการกีฬาในประเทศไทย ได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่พัฒนาการของวงการกีฬายังคงก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยในปัจจุบัน กกท ในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่พัฒนา ส่งเสริม กำกับ และดูแลการกีฬาของประเทศไทย ได้มีการพระราชบัญญัติออกมาใช้เป็นข้อบังคับ และให้อำนาจ กกท ในการตรวจสอบ สนับสนุน ดูแล หรือลงโทษผู้ที่กระทำผิดอันได้แก่ พระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา พุทธศักราช 2555 พระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพ พุทธศักราช 2556 พระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2558 อีกทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยยังได้ริเริ่มโครงการพัฒนากีฬาจังหวัด หรือ Sport Hero ขึ้นในปีพุทธศักราช 2549 ด้วยการคัดเลือกนักกีฬารุ่นเยาว์ของจังหวัดต่างๆ ที่มีขีดความสามารถเข้ามาอยู่ในโครงการ เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคต ซึ่งที่ผ่านมา Sport Hero ได้พัฒนานักกีฬาจากหลายชนิดกีฬาไปสู่ความเป็นเลิศในการเป็นนักกีฬาอาชีพมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยปณิธานที่จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จในกีฬาระดับโลกมากยิ่งขึ้นต่อไป คิดถึงกีฬา คิดถึง กกท.